แฉเบื้องลึกเกาหลีเหนือกับใต้เปิดศึกดวลเดือดอาวุธใส่กัน จากกรณีหน่วยสืบราชการลับเกาหลีใต้ออกข่าวโวยวายว่าเกาหลีเหนือยิงปืนใหญ่กว่า สองร้อย ลูก ในพื้นที่ชายฝั่งใกล้เกาะยอนพยองในทะเลเหลืองชายแดนสองเกาหลี ทางการเกาหลีใต้ออกคำเตือนพลเมืองของเกาะให้อพยพไปยังศูนย์พักพิง สถานทูตไทยให้อพยพคนไทยให้ห่างจากชายแดนเช่นกัน สหรัฐและเกาหลีใต้ส่งทหารราบไปประจำตำแหน่งชายแดนเพื่อเผชิญหน้ากับกองทัพเกาหลีเหนือ ต่อมากองทัพเกาหลีใต้โดยการควบคุมจากสหรัฐได้ยิงปืนใหญ่กว่า สี่ร้อย ลูก ลงในน่านน้ำทางตอนใต้ของเส้นเขตทางตอนเหนือซึ่งเป็นพรมแดนทางทะเลระหว่างสองเกาหลี และประจำการปืนใหญ่และรถถัง เค เก้า บนเกาะยอนพยอง ต้นเหตุมาจากช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นานราวหนึ่งสัปดาห์ สหรัฐยุแย่เกาหลีใต้ให้ยุยุเกาหลีเหนือด้วยการซ้อมรบร่วมกัน ใช้กระสุนจริงใกล้ชายแดนทำให้เกาหลีเหนือประเมินว่าเป็นการข่มขู่คุกคามจึงแกล้งทำเสียงปืนใหญ่ไล่ ล่าสุดกองทัพเกาหลีเหนือแหกหน้าเกาหลีใต้จนหมอไม่รับเย็บ พวกเขาแค่ฝังระเบิด ที เอ็น ที และกดระเบิดให้เกิดเสียงดังและฝุ่นลอยขึ้น แค่นี้ก็สามารถทำให้เกาหลีใต้และสหรัฐตื่นกลัวได้แล้ว สื่อ เค ซี เอ็น เอ เกาหลีเหนือเยาะเย้ยว่าเกาหลีใต้ตกเป็นเหยื่อตนแล้ว พูดเกินจริงปล่อยไก่ยกเล้าในสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง ดังนั้นเกาหลีใต้จึงสูญเสียความน่าเชื่อถือในสายตาของประชาคมระหว่างประเทศ เกาะยอนพยองมีพลเรือนเกาหลีใต้กว่า สองพัน คนอาศัยตั้งอยู่ในทะเลเหลืองห่างจากเมืองอินชอนไปทางตะวันตกประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร ห่างจากกรุงโซลเมืองหลวงของเกาหลีใต้ไปทางตะวันตกประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร และห่างจากชายฝั่งทางใต้ของจังหวัดฮวางแฮงเกาหลีเหนือแค่ สิบสอง กิโลเมตร เมื่อสหรัฐและเกาหลีใต้มาลูบคมปลายจมูกยั่วยุซ้อมรบยิงอาวุธจริงกันบนเกาะนี้ก่อน ส่งผลให้เกาหลีเหนือจึงแกล้งทำเสียงยิงปืนใหญ่ไล่ข้าศึกไปให้พ้นหูพ้นตา น่านน้ำใกล้เส้นเขตแดนทางเหนือจุดนี้เป็นข้อพิพาทของสองเกาหลี เป็นจุดเกิดเหตุเคยเกิดการปะทะนองเลือดกันหลายครั้ง โดยล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เคยใช้เรือรบยิงปะทะกันคราวนั้นเกาหลีใต้และสหรัฐพ่ายแพ้ยับเยิน ถูกเกาหลีเหนือที่อาวุธมีประสิทธิภาพมากกว่ายิงจรวดตอร์ปิโดจมเรือรบของกองทัพเกาหลีใต้ ทำให้ทหารเรือเสียชีวิต สี่สิบหก รายสหรัฐได้แต่มองตาปริบๆและมีเหตุอ้างภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือ กระตุ้นยอดขายอาวุธให้เกาหลีใต้เพิ่มขึ้นเรื่อยมา ส่วนกองทัพจีนกำลังฝึกจมเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐโดยสร้างเป้าจำลองในทะเลทรายทาคลามากัน เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์เลียนแบบเรือบรรทุกเครื่องบินเจอรัลอาร์ฟอร์ด เป็นเป้าซ้อมโจมตีด้วยขีปนาวุธและขีปนาวุธร่อนต่อต้านเรือ โดยรอบเป้าจำลองมีเสากระโดงเรือที่ใช้เป็นตัวสะท้อนเรดาร์กองทัพจีนได้ ฝึกฝนมาระยะหนึ่งแล้วเพื่อโจมตีเรือรบสหรัฐรวมถึงเรือพิฆาตและเครื่องบิน โดยจีนให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกในการจมเรือขนาดใหญ่ในมหาสมุทรแปซิฟิกและทะเลจีนใต้ วิเคราะห์ว่าสหรัฐกลัวเกาหลีเหนือผนึกกำลังทางทหารกับรัสเซียรุมยำฝ่ายสัมพันธมิตรนาโต้ในยูเครนที่รุม ห้าสิบสี่ ชาติ ในนั้นมีลูกปืนใหญ่จากเกาหลีใต้ส่งไปด้วย จึงมาซ้อมรบยั่วยุประชิดชายแดนให้เกิดการเผชิญหน้าทางทหารระหว่างสองเกาหลีเพื่อถ่วงรั้งเกาหลีเหนือไว้ทางนี้ ส่วนจีนนั้นประเมินว่าหลังจากสหรัฐพ่ายแพ้สงครามในยูเครน กาซา Palestine และ Yemen แล้ว จะหันมาสร้างความขัดแย้งเพิ่มขึ้นในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก จึงให้กองทัพฝึกฝนจมเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐเพื่อทำลายฐานทัพทางทะเลทิ้งแน่นอน ดูจบแล้วโปรดให้กำลังใจโดยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้พร้อมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ข่าวต่อไป